สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็ move on จากเมนูของว่างได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเช้ากันค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็คือซุปแครอทค่ะ แครอทเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เขาจะช่วยบำรุงรักษาสายตา เขามีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือดที่สำคัญ เขาช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานแครอทในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย ก็ถือเป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแครอท 350 กรัมค่ะ ครีมเป็นคุกกิ้งครีมหรือวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะ 150 มล. หอมใหญ่ 120 กรัมค่ะ เนยวันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ 45 กรัม แล้วก็สุดท้ายเป็นพริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ อันนี้สามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำแครอทเนี่ยมาปอกเปลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหั่นแครอทให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆบางๆค่ะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำแครอทเนี่ยมาหั่นตรงช่วงหัวออกนิดนึงนะคะ แล้วก็หั่นแครอทให้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ เวลาที่เรานำไปต้มหรือว่าเรานำไปเคี่ยวเนี่ย เขาจะได้มีความสุกไวกว่าเวลาที่เราหั่นเป็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆนะคะ ต่อมาก็เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ เราจะสไลด์เขาบางๆค่ะ หั่นเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะตั้งกระทะหรือว่าหม้อนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ ผัดให้เนยละลายเป็นน้ำดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ จนกว่าหอมใหญ่ของเราเนี่ยจะสุก สังเกตได้ว่าถ้าหอมใหญ่ของเราเริ่มสุกเนี่ย เขาจะเปลี่ยนสีจากสีขาวขุ่นๆแบบนี้เป็นสีขาวใสค่ะ เมื่อหอมใหญ่เราสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ หลังจากใส่แครอทลงไปนะคะ ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแครอทเนี่ยเขาจะเริ่มนิ่มลงเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราผัดจนแครอทเริ่มนิ่มดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำในวันนี้ของเราเนี่ยเป็นน้ำสต๊อกนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีหรือว่าอยากจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่านมแทนก็ได้นะคะ เราใส่ลงไป 1 ลิตรค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดกระจายเข้ากันดีนะคะ ตั้งไฟอ่อนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแครอทของเราเนี่ยจะสุกแล้วก็นิ่มเละดีนะคะ ในขั้นตอนการเคี่ยวเนี่ย ถ้าหากว่าใครใช้เป็นหม้อที่ไม่ใช่หม้อเทฟลอนนะคะ ก็อยากให้คอยหมั่นคนเขาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าตัวหอมใหญ่แล้วก็แครอทเนี่ย ถ้าเขานอนก้นก็อาจจะทำให้ไหม้ก้นได้นะคะ เคี่ยวจนแครอทของเราเนี่ยสุกแล้วก็เละดีนะคะ วิธีเช็คก็คือให้เอาตะหลิวหรือว่าไม้พายเนี่ยกดๆ ถ้าเขาสามารถบี้แตกออกมาได้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ปิดไฟแล้วก็พักเขาเอาไว้จนกว่าเขาจะอุ่นๆแล้วก็ค่อยนำไปปั่นค่ะ นำตัวแครอทกับน้ำซุปที่อุ่นดีแล้วเนี่ยมาเทลงใส่ในเครื่องปั่นได้เลยนะคะ นำเขาไปปั่นจนละเอียดดีนะคะ เมื่อปั่นจนละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็นำเขากลับมาเทใส่กระทะหรือว่าหม้อใบเดิมได้เลยค่ะ เราจะตั้งไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวซุปของเราค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าซุปของเราเนี่ยจะเริ่มมีความอุ่นๆร้อนๆนะคะ เมื่อซุปของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ครีมลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่ครีมลงไปแล้วเนี่ย อยากให้เพื่อนๆคนซุปของเราไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าครีมเป็นส่วนผสมที่จะทำให้ซุปของเราเนี่ยไหม้ง่ายมากนะคะ การทำซุปเนี่ยถ้าสมมติว่า ก้นหม้อเขาไหม้เนี่ยก็จะทำให้ซุปของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้ไปทั่วทั้งหม้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าซุปจะเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นก็ให้เราชิมรสชาติค่ะว่าเขาขาดรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราก็ปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ หลังจากปรุงรสชาติแล้วนะคะ ก็คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเครื่องปรุงรสเนี่ยจะละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราคนจนเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วเนี่ย เราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยด้านบนเราจะแต่งหน้าด้วยตัวครีมนะคะ นำเขามาหยอดแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย คนให้เขาเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปแครอทของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว มีเมนูไหนอยากให้สวนครัวทำให้ดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ